เรียกว่าเป็นปลื้มกันทั้งประเทศกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อน็อตธีรภัทร์สิทธิชัยหนุ่มไทยเจ้าเสน่ห์ตัวแทนคนไทยอีกหนึ่ง ที่ไปคว้าตำแหน่งชนะเลิศอันดับหนึ่ง Mister Tourism World 2023 จากการประกวดระดับโลกมาครอง และรางวัลเกียรติยศบนเวทีเดียวกันอีกถึง 4 รางวัลเลยทีเดียวค่ะ โดยเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ กองประกวด Mister Tourism World Thailand ได้จัดงานฉลองเพื่อแสดงความยินดีกับหนุ่มน็อตกันอย่างอบอุ่นณ Century Plus Clinic นำโดยคุณพิชญ์ณภัทรโยธินรัตนชัยผู้อำนวยการกองประกวดประเทศไทย ที่รวมพลคนรักน็อตและแฟนๆ รวมถึงพี่น้องสื่อมวลชนร่วมต้อนรับกันอย่างคับคั่ง โดยรางวัลที่หนุ่มน็อตได้รับได้แก่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งชุดประจำชาติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Talent Best Physique หรือชายหนุ่มรูปร่างดีที่สุด รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 Popular หนุ่มฮอต และรางวัลชุดว่ายน้ำดีเด่น Best Swimming Suit นอกจากนี้ค่ะภายในงานค่ะหนุ่มน็อตยังได้เล่าถึงการฝ่าฟันแข่งขันที่เข้มข้นว่า การแข่งขันระดับนานาชาติที่ประเทศบราซิลในปีนี้นับว่าหินพอสมควร เพราะมีชายหนุ่มที่ทั้งหล่อและเก่งจากหลายประเทศทั่วโลกมาแข่งขันกัน แต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของน็อตที่อยากจะคว้าชัยมาเพื่อประเทศไทยให้ได้ จึงได้พยายามพัฒนาตัวเองในทุกรอบการแข่งขัน และตั้งใจเต็มที่ที่สุดจนคว้ารางวัลนี้มาครองได้สำเร็จ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของชีวิตตนเองสำหรับก้าวต่อไปของน็อตธีรภัทร์สิทธิชัย ในฐานะ Mister Tourism World 2023 จะทำหน้าที่ผลักดันอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทย หลังเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบต้อนรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกได้มาสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของประเทศไทยค่ะทางด้านศิลปวัฒนธรรม แหล่งท่องเที่ยวที่งดงาม อาหาร ธรรมชาติ ผู้คนผ่านการนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ของไทยต่อไปค่ะ